สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ เจอกันในเกม PUBG Mobile นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เห็นเล่น PUBG เลยนะครับ ก็มาจัดซะหน่อยจริงๆ ก็ยังไม่ได้ทำคลิปด่านนี้แหละ มันมีอัปเดตนะ นั่นก็คือ ดี เอ็ม อาร์ ยิงแบบออโต้ได้แล้วนะครับ เห็นมีคนบอกในแชทนะ ก็คือซื้อของแต่ง ห้า บาทใช่ไหม เราจะมาตามหากันหู ได้ปืนดี เดี๋ยวนะ ไม่มีหมวกเลยเหรอ ถ้าถ้าเจอนะครับ ถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวเล่นอย่างอื่นแล้วกัน ถ้าไม่เจอก็เล่นปืนที่ถือ ทำไมเมื่อกี้มันมีคนยิงกันข้างหน้า มันแก้เสียงบั๊กยังเนี่ย มันดักแน่นอนเลยวะ โอ้โห เกือบตาย ไม่น่าไปวัด ยาอยู่ไหนวะเนี่ย มีคนวิ่งมา ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ไม่รู้มุม ได้ยามาพอดี ไปเล่นข้างนอกแล้วล่ะ ผมว่าบนนี้มันมันเล็งยังไงวะเนี่ย ปีนตรงนี้ผมว่าน่าจะตายนะ เนี่ยมีคนวิ่งข้างนอกไอ้ตรงปราสาทเต็มเลยอะ ไอ้พวกมนุษย์ โดนระเบิดหน่อยไหม นี่เขาวิ่งไปนู่นอะ ถึงปะเนี่ย ไม่ถึง อ้าวมีคนยิงฝั่งนั้นแล้วครับ ถึงเวลาแจม ผมจะใช้ไอ้สไลด์นี่แหละเล่นนะ มาทุกคน เดี๋ยวมาลองดูศักยภาพของการสไลด์นะครับ ปีนยังไงได้บ้าง ตรงนี้ได้ไหมนะไป มีคนบอกว่ามันหันได้นะครับ แต่ว่า หันยังไงวะ มีคนบอกให้หันกลับมาใช่ไหมเออนี่ คือผมไม่รู้นะ <laughs> เนี่ยมันสามารถหันกลับไปกลับมาได้ แล้วก็สามารถเบรก แต่มีคนบอกว่ามันเปลี่ยนเส้นทาง แต่แต่ผมไม่เห็นมันมีปุ่มเปลี่ยน อุ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ใช่ปืนดีมา เฮ้ย เดี๋ยวเจอกันเพื่อน กระโดด เอ้า ไม่เห็นมันเปลี่ยนเลย อุ้ย เอาไม่ใช่เขายิงใครอะ ไม่รู้ยิงใครเหมือนกันครับ เหมือนมีคนใช้สไลด์เลยอะ อยากฟาร์มอยู่เหมือนกันนะ แต่คนมันยิงกันไง เนี่ยมือที่สาม ต้องสามแล้ว ข้างในบ้านมีคนเฉยเลย เอ้าคานไปไหนหรอวะ เพื่อนเขาแบกเข้าบ้านไปเนี่ย เจ้ามนุษย์นั่นแน่ นาย เอาไปครับ ไม่ได้โดนไฟนะ <laughs> ได้
I'm dying.
เราบอกแล้วว่ามันโดนไฟนะ เจ้ามนุษย์ ฉันมีของขวัญมาฝาก นี่เอา เอ็ม โฟร์ มา คนนี้จะมี ดี มาปะเนี่ย อ๋อมันต้องอีกคนนึงเหรอ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหา SKS กับ เอส แอล อาร์ แหละไม่รู้จะเจอเปล่า หาไม่เจอเลยครับทุกคน รอบนี้ไม่เจอทั้ง SKS ทั้ง เอส แอล อาร์ เจอแต่ เอส อาร์ อุ๊ย มีคนยิง เอ ยู จี เฮ้ย อ้าวศพอยู่ข้างหน้าเราเลย มันโดน อุ้ย เลนโซน เฮ้ย <laughs> โดนเฉย
Wow.
ยังคมอยู่ จริงๆก็คือฟุกนั่นเองนะครับ เป้าหมายของเราก็คือตามหา SKS กับ เอส แอล อาร์ นะ เพราะว่าเป็นสองปืนที่ถ้ายิง auto โอ้ย อุ้ย เป้าทำไมเขย่ายังโดนอยู่ ไปแล้วจ้า เพราะ SKS กับ เอส แอล อาร์ ถ้าเกิดว่ามันยิง auto ได้นี่ โอ้โห damage แรงมาก แล้วนี่ทำไมมันมีคนมาขับรถมาจอดเฉยเลยอะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว มัน SKS นี่ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวคนหรือบอทเนี่ย วิ่งไปดูแล้วครับ เอาหายไปไหนวะ เฮ้ย อันนี้คนป่ะหันมาสวน แต่ว่าไอ้ไอ้คนนั้นเห็นเราเฉยเลยเหมือน <laughs> มันไม่ใช่คนหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้เล่นนานไปแล้วไม่รู้ pattern bot เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ อัปเกรดไปถึงไหน แต่ว่าคนนี้ อุ้ยมีของแต่งนี่คนแน่ๆนะครับ ของแต่งสิบบาท SKS เจอแล้ว มาได้ละ เดี๋ยวเราไปซื้อของแต่งพอดีครับ จริงๆจริงๆคือถ้าเกิดเจอ เอส แอล อาร์ ก็จะเล่น เอส แอล อาร์ นะทุกคน เพราะว่า เอส แอล อาร์ เป็นปืนที่ผมว่ามันไม่มีใครใช้อะ ใช่ไหม เอส แอล อาร์ มันเป็นปืนที่แบบ ผมยังไม่เคยเห็น kill feed เอส แอล อาร์ เลยดีกว่า เอาอย่างนี้ อย่างมากก็เต็มที่ก็มินิอ่ะ แล้วมีเสียงเท้าใครวะเนี่ย อุ๊ย airdrop อยู่ใกล้ๆ เฮ้ย มีคนซุ่ม ชิบหายแล้ว แล้วผมโยแล้วผมโยนผิด คนปะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่ไงทุกคน ห้า บาทอันนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็จะใส่ได้เหมือนกับ เอ็ม สิบหก ใช่ไหมก่อนหน้านั้นก็คือ เอ็ม สิบหก อ่ะมันจะยิง auto ได้ก็คือใช้ item นี้นะ ดังนั้นก็ปืนอื่นๆที่เป็น ดี เอ็ม อาร์ หรือว่ายิงเคาะอ่านั่นแหละ ปืนที่แบบเป็นเคาะเราก็จะสามารถ ใส่ item นี้แล้วก็จะยิงรัวได้นั่นเองแบบนี้นะ นี่ ก็เอ้ยเร็วอยู่นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปลองยิงกับมนุษย์ดู <laughs> ไม่รู้เวลาคนวิ่งวิ่งกันจะยิงโดนหรือเปล่า มีใครนะครับพี่ชายทำไมเสียงมันเงียบอะไรแบบนี้ ยี่สิบเอ็ดคน มันคนหรือบอทวะเนี่ย แต่ที่เรายิงเมื่อกี้นี่ไม่รู้ว่าคนหรือบอทนะครับ แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทเราจะซัดเต็มที่เพราะว่ามันยิงแรงเหลือเกิน เฮ้ยมีคนตายวงเต็มเลยครับทุกคนดู ดูดิ คนตายวงเต็มเลย ไปยิงกันตรงไหนอะ ไม่เห็นได้ยินเสียงเลยนะ วงก็เล็กแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ จะลองขึ้นไปดูบนภูเขากัน เผื่อแบบเห็นคนไกลๆจะได้ ลองยิงดูนะ ผมจะพยายามใช้ SKS ให้บ่อยที่สุดนะครับ นี่แบบคอเคส ไม่เหมือนอุ้ยโดนหนึ่งนัด หายไปไหนเราไม่รู้ หายไปไหนเราไม่รู้ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มันมีเสียงปืนเหมือนในบ้านเลยอะ ไม่เงียบจังอะเหลือหกคนแล้วครับ แปลกๆนะ แปลกๆนะแบบนี้เอา เอานะเดียว อุ้ยสายมือยิงแป๊บ เอาคิวก่อนสายมือมีคน <laughs> มีคน SKS เหมือนเราเหรอ ใช่ปะ เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเหมือนวงจะบีบแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าไอ้ข้างบนเขานี่มันคนหรือเปล่าวะทำไมมันใช้ SKS เหมือนกัน auto เหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่เสียงมันเหมือนแบบเคาะทีละนัดอะ เฮ้ยโอ้ยมีคนอยู่ครับพี่ มีคนรับอยู่สองคนเอา เอ ยู จี น็อกไปแล้วครับ ไปเดี๋ยวผมดักยิงตี้นี้ก่อนอย่าบอกไว้บนเขาไกลนั้นตี้สุดท้ายนะ ใช่ปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ไม่รู้เหมือนกันมือที่สามมาแล้วครับเนี่ยน็อกไปแล้วหนึ่งเนี่ย เอาทำไมใจโลไม่ติดวะ อุ้ยดูดูมา อุ้ย โอ้โหข้างหลังเข้าเฉย มาจากไหนเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้ยิงไปหนึ่งคิวก็ตามนะครับแต่ก็ถือว่าลองให้ดูแล้วนะก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะครับพอมันมีของแต่งแบบนี้ก็ทำให้น่าใช้ขึ้นนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม